กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดต ทุกวันนะครับ งวดวันที่ 1 มิถุนา64 นะครับ หนุ่มเมืองยศนะครับ ชุด 2 ตัวบนล่างนะครับ เด่นนะครับ เด่นให้หลัก 6 รองให้หลัก 7 นะครับ ให้มานะครับ 68 64 62 74 72 เลขกันนะครับ บนล่างเลยนะครับ 17 17 นะครับ ชุด 3 ตัวให้มานะครับ หนุ่มเมืองยศนะครับ 564 562 474 472 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หนุ่มเมืองยศนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม 1 มิถุนายนนี้นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ไปตามกันต่อเลยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้มานะครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน64 นะครับ เลขเด่นนะครับ ให้หลัก 7 เลขรองให้หลัก 6 นะครับ เลขชุด คู่ 2 ตัวนะครับ ให้มานะครับ หลัก 3 นะครับ 30 35 36 37 หลัก 5 นะครับ 50 53 56 57 หลัก 6 นะครับ 60 63 65 67 หลัก 7 ให้มานะครับ 70 73 75 76 นะครับ เลขชุด 3 ตัวเต็งโต๊ดนะครับ ให้มานะครับ 960 563 865 067 370 473 275 176 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลดีๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ไปตามกันต่อเลยนะครับ แนวทางรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ 1 มิถุนายน64 นะครับ ให้ 3 ตัว 2 ตัวมานะครับ 3 ตัวให้มานะครับ 4 6 7 5 4 7 6 5 7 4 6 7 5 4 7 6 5 7 2 ตัวให้มานะครับ 4 5 4 6 4 7 4 5 4 6 4 7 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบเลขไหน ชอบอาจารย์ไหนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ โชคดีมีโชค ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สุดท้ายได้สุดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ กราบสวัสดีครับ